วิธีซื้อตั๋วเครื่องบินสายการบิน Swiss Airline สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนพวกเราก็สามารถดูลิงก์ support ที่อยู่ใต้วิดีโอได้นะ เป็นการซื้อผ่าน expedia dot com ซึ่งเมนูจะเป็นภาษาไทย อ่ะทีนี้ถ้าซื้อจากสายการบินโดยตรงเลยก็คือเว็บไซต์นี้ ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือดูใต้วิดีโอก็ได้ แล้วก็สายการบิน Swiss Airline ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสวิสใช่ไหมก็คือหมายความว่าถ้าใครจะไปลงสวิตเซอร์แลนด์อ่ะก็จะเป็นการบินตรงเลย แต่ถ้าเกิดใครที่จะไปประเทศอื่นอ่ะก็จะเป็นการไปต่อเครื่องที่เมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะ โอเค พอเราเข้ามาหน้าจอนี้นะออฟแนะนำว่าควรจะทำการสมัคร ไอ ดี ก่อนก็คือกดตรงขีดขีดสามขีดนี่นะ แล้วก็เลือกเนี่ย login ปุ๊บใช่ไหมมันก็จะ ขึ้นแบบนี้มา ซึ่งเราจะต้องทำการสมัคร ไอ ดี ก่อนก็ให้เลือกนี่แหละ create a profile ใช่ไหมแล้วเราก็จะต้องกรอกข้อมูลพวกนี้ ทำไมถึงต้องให้สมัคร ไอ ดี ก่อน เพราะว่าถ้าเราจะต้องการดูข้อมูลหรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงหรือซื้อบริการอะไรเขาเพิ่มเนี่ยก็คือจะผ่าน ไอ ดี ของเรานี่แหละ แต่เราไม่ได้สมัครก็ได้นะ ไม่ได้บังคับนะ ก็คือเราสามารถที่จะเอาไอ้หมายเลขตั๋วเนี่ยมากรอกทีหลังได้ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินที่เราซื้อก็จะส่งไปที่อีเมลของเราเขาเรียกว่าเป็น e-ticket อ่าทีนี้ตามตัวอย่างนี้นะ ต้นทางกรุงเทพใช่ไหมเราก็พิมพ์แค่ บี เค เค เฉยๆก็ได้อ่า แล้วก็ปลายทางสมมุติเอาเป็นอะไรดีแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีก็นี่เลย ยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยมันก็ขึ้นมาแล้วแฟรงก์เฟิร์ต อ่าแล้วก็เลือกวันไป ก็คือเลื่อนเลื่อนเดือนไปตามลูกศรนี่นะ เสร็จแล้วก็เลือกวันปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเลือกวันขากลับ ซึ่งตามตัวอย่างก็คือสตาร์ทที่หนึ่งตุลา นะแล้วก็ถัดมาก็คือเป็นเลือกจำนวนผู้โดยสาร ถ้ามีเด็กก็เลือกตรงนี้เลย พอเลือกครบแล้วก็กดปุ่ม Search ทีนี้สายการบินเนี่ยราคาจะค่อนข้างถูก แต่ต้องระวังนิดนึงว่าราคานี้จะยังไม่รวมค่ากระเป๋า ฉะนั้นเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงต้องระวังตรงไหน ซึ่งหน้าจอนี้เขาก็บอกอยู่แล้วนะ อาจจะมีค่าธรรมเนียมกระเป๋าเพิ่มเติมนะ ตรงบรรทัดนี้ เราต้องระวังตรงไหนก็คือนี่คือเที่ยวบินขาไป เขาก็จะบอกว่าโอเค จากกรุงเทพก็ไปต่อเครื่องที่ซูริกถึงเวลานี้ แล้วก็จากซูริกไปแฟรงก์เฟิร์ต ก็ออกกี่โมง แล้วก็ไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตกี่โมง นี่คือกรณีนี้เราไปลงปลายทางที่เยอรมนีไง ก็เลยจะต้องมีการต่อเครื่องที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็เรื่องวันที่เนี่ยเราอาจจะดูนิดนึงหลังจากที่เราได้วีซ่ามา อันนี้ก็จะเป็นการซื้อตั๋วจริงใช่ไหมฉะนั้นถ้าตามตัวอย่างเนี่ยเอาบอกว่าเราสตาร์ทที่หนึ่งตุลา ก็หมายความว่าเป็นการขึ้นเครื่องบินตอนห้าทุ่มครึ่งของวันที่หนึ่งตุลา จะไปถึงวันที่สองตุลาตอนหกโมงสิบคือวีซ่าเนี่ยเชงเก้นเขาจะเริ่มนับตั้งแต่เราเหยียบยุโรปประเทศไหนก็แล้วแต่ อันนี้คือการต่อเครื่องที่สวิสก็ถือว่าเริ่มเหยียบยุโรปแล้ว ฉะนั้นจะเริ่มนับเวลาวีซ่าที่ตรงนี้ ก็เท่ากับว่าเราอาจจะขาดดุลไปวันหนึ่ง เพราะว่าเราไปถึงเหยียบสวิสจริงๆ คือสองตุลา ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะจองเป็นวันก่อนหน้าหนึ่งตุลาก็อาจจะเป็นสามสิบกันยา แล้วมันก็จะไปเหยียบสวิสที่ตอนหกโมงของวันที่หนึ่งตุลาพอดี โอเค นี่คือการเลือกขาไปก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เลือกขากลับ ซึ่งเราก็จะต้องเอาราคาถูกสุดอยู่แล้ว เราอาจจะดูเวลาอื่นก็ได้ตรงนี้ ก็จะมีให้เลือกอยู่แค่นี้เอง เอ่อแล้วก็เอาถูกสุดก่อนก็คือ Economy แล้วตรงจุดนี้แหละที่จะต้องระวังนะ ราคาที่เราเลือกเนี่ยคือถูกสุดคืออันนี้ใช่ไหม แบบ light เนี่ยก็คือสังเกตว่าจะมีแต่คำว่า hand baggage อย่างเดียว ก็คือจะไม่รวมกระเป๋าโหลดใต้เครื่องนั่นเอง hand baggage ก็คือถือขึ้นเครื่อง ฉะนั้นแนะนำว่าเวลาซื้อให้เอา economy saver เป็นต้นไป เนี่ยเขาจะมีคำว่า check baggage โผล่มาด้วย นี่คือกระเป๋าโหลดใต้เครื่อง ซึ่งราคาก็จะแพงขึ้นมาประมาณ พันห้าร้อย ถ้าเราไปซื้อเอาทีหลังไม่ได้เลือกตั้งแต่ตรงนี้นะ ราคาจะแพงขึ้นกว่านี้อีก ฉะนั้นแนะนำว่าให้เลือกเป็น Economy Saver เป็นขั้นต่ำ ส่วนราคาอื่นๆนั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ refund ตั๋วคือการคืนเงินอ่ะ ซึ่งก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก็คือเอาแบบ Economy Saver เป็นหลัก หลังจากนั้นก็เลือกเป็นตั๋วขากลับ อ่าแล้วนี่คือตั๋วขากลับ อันนี้คือวันกลับนะข้างบนนี้ แล้วก็นี่คือราคาถูกที่สุดก็คือราคานี้ ขากลับเขาก็จะบอกอ่าเริ่มต้นที่เนี่ยตามตัวอย่างก็คือแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ต่อเครื่องซูริกเหมือนเดิม แล้วออกจากซูริกกี่โมง แล้วกลับถึงกรุงเทพกี่โมง บวกหนึ่งนี้ก็คือจะไปถึงวันถัดมา ก็หมายความว่าเราสตาร์ทยี่สิบเก้าธันวาเราก็บวกหนึ่งก็คือจะไปถึงวันที่สามสิบธันวาตอนสิบโมงสามสิบห้าโอเคเราก็เลือกอ่ามี flight อื่นด้วยนะ ก็แล้วแต่เลือกอันไหนสมมุติเราเอา flight นี้ ราคาถูกสุด ก็เหมือนเดิมเลยโอ้รู้สึกอันนี้จะไม่มีแบบ light ด้วยมิน่าราคาไม่ราคาแพง ฉะนั้นอันนี้เลือกแบบแบบแรกไม่ได้ แต่เรายังไงก็จะเอาแบบที่สองอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีกระเป๋า เนี่ยมีต้องดูคำว่า check baggage นี่ด้วยนะ โอเค มันเลือกไว้อยู่แล้ว เราก็อ่าโอเค กด continue ไป หน้าต่อมาก็คือให้เลือกที่นั่งนะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายอีกตามเคย ฉะนั้นใครจะซื้อสายการบินนี้ก็หมายความว่าเราต้องการราคาเป็นหลัก เราก็จิ้มตรงคำว่า adult หนึ่งใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาเลยว่า แต่ละที่เนี่ยโอ้โห คือเราจะเลือกขาไปก่อนนะ เสร็จแล้วก็เลือกขากลับ ถ้าเราอยากจะเลือกนะพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทแน่ ถ้าเอาที่นั่งข้างหน้าสุดก็สามพันหกแน่ฉะนั้นเราไม่เอาดีกว่า ก็คือเน้นราคา ฉะนั้นจะเลือกที่นั่งไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าไม่เลือกที่นั่งเลยเราก็เลื่อนไปข้างล่างสุดเลย ข้างล่างสุดเลยนะ ไม่ต้องสนใจอันอื่นเลยนะ แล้วก็กด continue เลย ก็ราคาตั๋วที่เราได้เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทตามตัวอย่างนี้ออฟก็แนะนำว่าตอนต้นเราพูดถึง Expedia ไปแล้วใช่ไหมที่ลิงก์ support ใต้วิดีโอเราอาจจะไป search จากในนั้นก่อนก็ได้ อาจจะมีสายการบินอื่นที่ถูกกว่าไอ้นี่ก็ได้ เพราะว่าไอ้นี่ก็คือเหมือน low cost ของบ้านเราอะเลือกที่นั่งก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องระวังเรื่องกระเป๋าอีกว่าได้เลือกมาให้แล้วหรือยังหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามีอันอื่นที่ถูกกว่าก็อาจจะพิจารณาอันอื่น หรือว่าถ้าเราไปลงสวิสอยู่แล้วไม่ซีเรียสก็เอาอันนี้มาพอมาหน้านี้ปุ๊บก็คือเป็น option เสริมอีกแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรเลย ก็เลื่อนไปข้างล่างสุดก็ continue เหมือนเดิม พอต่อมาถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยสมัคร ไอ ดี ไม่เคยล็อกอินอะไรเลยก็จะเจอหน้านี้ ถ้าเราล็อกอินมาแล้วคงจะไม่ได้ขึ้นนะนะ ก็คือถ้าเรายังไม่เคยสมัคร ไอ ดี เราก็สามารถสมัครได้ ตรงนี้คือ continue as guest ก็คือจะซื้อโดยที่ไม่สมัครก็ได้ นี่ไงเราก็กด continue ไปเลย ถ้าเราไม่สมัคร ไอ ดี นะ คือไม่ต้องสมัครก็ได้ ถ้าสมัครก็คือเหมือนแบบล็อกอินเข้ามาดูรายละเอียดทีหลัง แต่เกิดไม่สมัครก็คือเขาก็ส่งตั๋วไปที่อีเมลของเราก็แค่นั้นเอง แล้วก็กด continue ไปเลยเป็น guest ไม่สมัคร ตรงนี้ก็คือให้เรา enter passenger details ก็คือใส่ข้อมูลของเราใช่ไหมกรอกชื่อกรอกเบอร์โทรแล้วตรงนี้ ข้างบนสุดก็คือคำนำหน้าซึ่งก็มีอยู่แค่สองอันเอง ผู้หญิงก็ต้องเป็น เอ็ม เอส ผู้ชายก็ เอ็ม อาร์ มีอยู่แค่นี้เอง ไม่มีอันอื่นเลย แล้วก็ first name คือเอาพาสปอร์ตของเราอะนั่งกรอกนะ คือชื่อนามสกุลจะต้องตรงกับพาสปอร์ตนะ ก็คือใส่ชื่ออ่า last name ก็คือนามสกุล ตรงนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้องสนใจสองอันนี้ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็คือ contact details ก็คือจะให้ใส่เบอร์มือถือเนี่ยเบอร์มือถือ ก็คือตรงนี้ก็ต้องเป็นเบอร์มือถืออยู่แล้วคือ mobile phone number ใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือ country code แล้วก็เลือก Thailand ไป เสร็จแล้วก็ตรงนี้ area code ก็คือเบอร์มือถือสามตัวหน้าของเรา ศูนย์แปด อะไรก็แล้วแต่สามตัวหน้า เสร็จแล้วก็อ่าเจ็ดตัวหลัง เสร็จแล้วก็อีเมล แล้วก็ต้องใส่อีเมลซ้ำอีกรอบหนึ่ง ใส่แค่นี้ไม่มีมากกว่านี้แล้ว เสร็จแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดเลย proceed to payment อ่ามีนิดนึงก่อนที่จะกดไอ้ proceed to payment ก็คือตรงเนี้ยข้างบนปุ่มที่บอกเมื่อกี้เนี่ยก็คือคำว่า automate check in ใช่ไหมก็มันก็จะเป็นการว่าเออเนี่ยจะให้ส่งไอ้ตั๋ว e-ticket ไปที่อีเมลไหนอ่าแล้วก็ใส่อีเมลของเราไปตรงช่องนี้เท่านั้นเอง แล้วก็เลื่อนลงไปก็กดปุ่มอันนี้ไปต่อเหมือนเดิม อันนี้คือหน้าสุดท้ายแล้วเขียนคำว่า payment ใช่ไหมก็ให้เราเช็ครายละเอียดตั๋วก่อนนะ ตรงคำว่าเนี่ยแถบดำๆเนี่ยใช่ไหมมันจะมีลูกศรชี้ลงก็จิ้มไปปุ๊บ ก็จะเป็นการตรวจสอบเที่ยวบินของเราอีกรอบนึงก่อน ก็จุดที่ออฟเคยบอกว่าต้องระวังก็คือกระเป๋าใช่ไหมคือคำว่า baggage information กดไปปุ๊บก็นี่เลยก็โชว์ขึ้นมาว่าอ่าขาไป Bangkok Frankfurt วันที่ตามที่เราใส่นี่ใช่ไหมนี่เลยเขาก็ขึ้นมาว่าอ่า one baggage item ยี่สิบสามกิโลแค่ขึ้นตัวเลขยี่สิบสามเนี่ยก็ใช้ได้แล้วอ่าแล้วก็ขากลับก็แฟรงก์เฟิร์ตไป Bangkok ก็นี่เลยขึ้นตัวเลขยี่สิบสามเหมือนกันคือเราได้เลือกไว้แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบถูกสุดที่ไม่มีกระเป๋าตรงนี้ก็จะไม่ขึ้น แล้วก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดเที่ยวบินก่อนว่าถูกต้องไหมก็คือคำว่า show details นี่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคตรงนี้เราก็ดูว่าตรงหรือเปล่าก็คือเนี่ย Bangkok Frankfurt อ่ะตรงไหมที่เราเลือกแล้วก็ขากลับ Frankfurt Bangkok ตรงไหมที่เราเลือก แล้วก็ตรงนี้ก็คืออย่าง แอล เอ็กซ์ หนึ่งแปดหนึ่งก็คือเป็นหมายเลขเที่ยวบินใช่ไหมซึ่งตอนเราจะขึ้นเครื่องก็คือตรงบอร์ดตรงสนามบินอ่ะก็คือมันจะขึ้นหมายเลขเที่ยวบินคือแบบเนี้ยตอนต่อเครื่องก็อันเนี้ยก็แค่ดูเทียบให้ตรงกับบอร์ดว่าเออหมายเลขเที่ยวบินอันนี้นะที่สนามบินนะเออก็คือใช่แล้วก็เวลาตรงกันก็ใช่ก็โอเคแล้วถูกแล้วไม่ต้องกลัว แล้วก็พอกลับมาหน้าเดิมก็คือเลื่อนมาข้างล่างคำว่า payment นี้ก็การชำระก็จะได้แค่ในส่วนของบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต เดบิตก็คือบัตร เอ ที เอ็ม ปกติของเรานี่แหละที่มันมีสัญลักษณ์พวกเนี้ย Visa Mastercard อะไรอย่างเงี้ยก็ดูบนบัตรตัวเองมีโลโก้หรือเปล่าถ้ามีคือใช้ได้ บัตรเครดิตก็ได้ บัตร เอ ที เอ็ม ที่เป็นเดบิตก็ได้ Visa Mastercard ก็ได้ สมมุติว่าออฟเลือกเอาเป็นบัตรเดบิตแล้วกันอ่ะ ก็แค่เลือกว่าเป็น Visa หรือ Mastercard เราก็ดูบนบัตรของเรา มันคำว่าอะไรสมมติเป็น Mastercard นี่ใช่ไหมใส่หมายเลข แล้วก็อันนี้คือเดือนแล้วก็ปีที่หมดอายุ แล้วก็ ซี วี วี สอง ก็คือดูหลังบัตรเป็นตัวเลขสามตัว แล้วก็ชื่อนามสกุลตามบนบัตรนะ ให้ตรงกับบนบัตร แล้วก็ให้ใส่ที่อยู่อีกต่างหาก โอเค แล้วก็พอใส่ครบหมดแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุด คือตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะ ข้างล่างสุดนะ ให้ติ๊กที่ checkbox ตรงนี้ก็คือเหมือนยอมรับเงื่อนไข พอเสร็จแล้วก็นี่เลยก็กด book your flight เลย ทีนี้มันก็จะตัดเข้าสู่หน้าจอของการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ซึ่งก็อาจจะมีให้กดส่งเป็น โอ ที พี เข้ามือถือของเรา ซึ่งก็เหมือนเราซื้อของออนไลน์นั่นแหละ ไม่ได้ยากอะไร พอจบหมดแล้วก็คือชำระเงินไปแล้วก็ตั๋วก็จะส่งไปที่อีเมลของเรา แล้วเราก็ไม่ได้ต้องทำอะไรนะ พออีเมลไปถึงแล้วเนี่ยเราก็คือแค่เก็บไออีเมลนั้นหรือว่าโหลดมาเก็บไว้ในมือถือของเราก็พอ ไม่ได้ต้องปริ้นอะไรเลยนะ คือพอไปถึงสนามบินปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็แค่ยื่นพาสปอร์ตให้เขาเท่านั้นเองใช่ไหมเขาเช็คดูในคอมเขาก็รู้แล้ว แล้วเขาก็ปริ้นตัวเขาเรียกว่า boarding pass ก็คือเป็นตั๋วเครื่องบินของจริงเลยใบยาวๆอ่ะใบนั้นอ่ะที่จะต้องถือขึ้นเครื่องบินให้แอร์โฮสเตสเขาดูนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ